สวัสดีครับพี่น้อง ตะเว็นตกดินเนาะมื้อนี้เนาะ ปุ้ย หน่วยงามงาม เพราะว่าอีหยังล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีขี้ฝ้าเลย บ่มีขี้ฝ้าพี่น้อง ก็สิมีน้อยๆล่ะ บ่มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ อย่างงามเลยพี่น้อง อย่างงามเลย เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นตกลงมานี่มันสิงามเด้ แสงจาดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย จ้าจ้าเลย บัดนี้ก็มีอันนกข่อยก็กินอาหารอยู่ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็อันนั้นก็ท้องฟ้า มันแปนเนาะพี่น้องเนาะ มันแปน มันเป็นบ้านนอก บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้อง มันก็เลยมองเห็นด้วยได้ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ มันก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่สวยเลย ข่อยก็เลยอยากถ่ายวิดีโอให้เบิ่งว่าช่องยูทูบของข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็มักความสวยความงามก็เข้ามาเบิ่งตามธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักช่องธรรมชาติก็เข้ามาเบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็สิถ่ายอันผ่านนกนำเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านนกไป มันสิได้เห็นนกนำเนาะพี่น้องเนาะ นกเห็นบ่ นกเพิ่นก็มากินอาหารอยู่นี่นำเด้ นกก็ได้ นั่นล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันธรรมชาติแท้เด้พี่น้อง มันบ่แม่นว่ามันสิเป็นอันนั้นเด้นี่ แบบธรรมชาติล้วนๆเลยบ้านข่อยนี่ บ่มีอิหยังเจือปน นกก็บินมากินอาหาร ข่อยก็ให้อาหารเพิ่นอยู่นี่ แล้วนกก็ได้กินไปติ มีคนให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินแล้ว ข่อยก็ให้เพิ่นกิน ให้อยู่นำข่อยนี่ละ นกก็ได้ เพิ่นอยากบินมากินก็บินมากิน ข่อยบ่ขังบ่ขึงเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นอยากบินมากินยามใดเพิ่นก็มา ข่อยก็เอาใส่ถ้วยใส่หยังไว้ให้เพิ่นกินอยู่นี่ล่ะ มีฮอดต้นบักพร้าวเด้พี่น้อง ปิวแว่นๆนี่ก็ต้นบักพร้าวข่อยเด้นี่ เอาออกมาทางพี้หน่อยๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาผ่านกับต้นไม้มันจั่งดูสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิอันเบิ่งแต่ตะเว็นอย่างเดียวมันก็หัวโลนโพด เฮาก็เลยต้องเอาแบบ ให้มันผ่านต้นไม้นำแน่ ลำไรลำไร มันสิได้งาม นกก็มาเจาะมากินอาหารข่อย ข่อยก็ปาดใส่มันคู่มื้อ ปากมันน้อยก็เฮ็ดตามปากน้อย ปากมันใหญ่ก็เฮ็ดตามใหญ่ บางทีละนกอัน นกเอี้ยงพี่น้อง นกเอี้ยงก็มี มันขึ้นไปต้นไผ่ข่อยพุ้น นกเอี้ยง นกเอิ้งก็มา เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น นั่นพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ แปนเออเติดเลย ความสวยความงามความธรรมชาติของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอามาฝั่งพี้บัดนี้ อันผ่านต้นไม้มาพี้เนาะพี่น้องเนาะ มาป่องพี้บัดนี้ ป่องพี้แฮงงามเด้พี่น้อง ป่องพี้ ป่องพี้แฮงสวยบัดนี้ ป่องพี้มันก็สิอันเอียงในจักหน่อยเนาะ มันสิเอียงบ่หรือจั่งใด อันป่องทางนี้นะ เพิ่นเอียงบ่วะ บ่เอียงดอกเนาะพี่น้อง ก็พอดีแล้ววะ นี่กำลังงาม กำลังงามพี่น้อง กำลังงามพอดีเลย พุ้นงาม สวยรวยอยู่ โอ้ย เหลี่ยมภาพภาพอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นนำข่อยอยู่บ่ เหลี่ยมดีเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแน่ สาวอุบลอยู่ต่างแดน ถ้าผู้ใดมักอันการทำสวน คนเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสวนอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย